คนเกิดวันศุกร์ได้ไพ่ The Moon 6 เหรียญ 10 เหรียญ 9 ไม้เท้า อัศวินเหรียญไพ่เหรียญเยอะนะครับแต่เพียงแต่ไพ่กังวลขึ้นมาเป็นใบแรก The Moon วิตกกังวล ว้าวุ่นการงานครับซ่อมแซมปรับปรุงแก้ไขใครบางคนก็ลองมองจุดบกพร่องของตัวเองในเรื่องของการงานมีเหตุสิ่งต่างๆนะครับแก้ไขสักระยะแล้วจะดีขึ้นครับก้าวไม้เท้า The Moon ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือครับนะเพราะฉะนั้นจะติดต่ออะไรกับใครต้องมีเรียบร้อยสุภาพมีน้ำใจหรือพูดเพราะๆรวมถึงสิ่งของนะครับอาหารขนมนมเนยดอกไม้สิ่งต่างๆพระเครื่องที่จะไปให้บุคคลที่เรารักเคารพหรือว่าจะช่วยเหลืออะไรน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ต้องแบ่งช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วจะได้ดีครับการเงินการทองครับมีเข้ามาตลอดแต่เรื่องของการใช้จ่ายหรือว่าความอยากได้หรือบุคคลที่อยู่ใกล้ตัวอยากซื้ออยากได้โดยเฉพาะรถยานพาหนะบ้านสิ่งของนะครับมีโอกาสได้10 เหรียญขึ้นมาขนาดนี้กู้แบงก์กู้ธนาคารผ่านครับจะได้รับข่าวดีใครกำลังรุ้นเรื่องของการเงินอาจารย์บอกเลยว่าจะได้รับข่าวดีมีโชคมีลาภดวงดีครับศาสตร์แห่งเวลาอีกแล้วครับเมื่อไพ่6เหรียญ10เหรียญอัศวินเหรียญขึ้นมาลองดูนะครับ ดูดวงจบเมื่อไหร่กี่โมงดูนาฬิกาวินาทีนะครับเข็มชั่วโมงจำไว้ดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นโชคเป็นลาภรางวัลใหญ่เรื่องของความรักครับได้คู่ครองขี้บ่นสักนิดหนึ่งเดอะมูนก้าวไม้เท้าบ่นจุกจิกแต่ก็รักบ่นจุกจิกแต่ก็ให้ควักออกแต่เพียงแต่เขาอาจจะเป็นห่วงเราเพราะฉะนั้นต้องรู้จักเอาใจใส่อย่าคิดมากกังวลเพราะก้าวไม้เท้าเดอะมูนเขาบ่นมาคิดมากถกเถียงกันไปอึดอัดแต่จำไว้เขาบ่นคือเขารักเพราะฉะนั้นเอาใจ นะครับเอาใจใส่กับเขาเขาก็จะมีความรู้สึกสบายใจเรียกร้องความสนใจนิดนึงนะสำหรับคนโสดนะครับจะมีพ่อสื่อแนะนำให้รู้จักนะพ่อสื่อพ่อชักบุคคลที่มีสื่อกลางประสานกลางนะครับประสานให้เรารู้จักกับคนนู้นคนนี้จะโตกว่าผู้ใหญ่กว่าแต่เป็นคนขยันในเรื่องของการงานมีฐานะจะเข้ามาในชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าอาศัยคนกลางสื่อกลางสักนิดหนึ่งนะเดอะมูนก็ยังคงเหมือนเดิมคนขี้บ่นเจ้าระเบียบแต่ให้เอาใจเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็รักเราแหละแต่เพียงแต่เราต้องเอาใจให้เก่งๆเรื่องของสุขภาพครับก้าวไม้เท้าเดอะมูนต้องระวังเกี่ยวข้องไมเกรน ศีรษะปวดหัวหรือนอนไม่ค่อยหลับเพราะฉะนั้นที่ใครเป็นอย่างนี้นะออกกำลังกายครับคนนอนไม่หลับเกิดจากคิดเยอะปล่อยวางก็ต้องไปทำให้ร่างกายมันเหนื่อยออกกำลังกายครับไม่งั้นสมองเนี่ยถ้ามันไม่เหนื่อยเนี่ยมันก็จะคิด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 ไปจนรู้สึกอึดอัดจนม้อยหลับเองเพราะฉะนั้นใครไม่อยากจะเป็นอย่างที่อาจารย์บอกก็คือออกกำลังกายช่วยเร่งเผาผลาญให้พลังความกังวลความเครียดมันออกไปเพราะฉะนั้นใครนะครับยังแข็งแรงอยู่ก็นะครับสนามกีฬาใกล้ๆบ้านหรือบรรยากาศดีหน่อยเดินทางไปเจอสิ่งต่างๆปั่นจักรยานในยามเช้าหรือยามเย็นเลือกมาสักเวลานะครับและทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอน